แล้วนะลัคนาราศีพิจิกนะ นะคะ ดาวย้ายเยอะช่วงนี้ข่าวดีเรื่องอะไรลัคนาราศีพิจิกนะครับ นะฮะถามว่าข่าวดีของลัคนาราศีพิจิกคืออะไร นะครับข่าวดีของลัคนาราศีพิจิกคือ นะฟังให้ดีนะครับ จะมีข่าวดีจากการเริ่มต้นใหม่ๆนะจะมีข่าวดีจากการเริ่มต้นใหม่ๆหรือใครที่คิดอยากจะเปลี่ยนรถใหม่เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ ซื้อบ้านใหม่ นะฮะมีความสำเร็จแน่ๆเนี่ยดาวขยับย้ายเยอะๆในช่วงเนี้ย จะมีความสำเร็จดังกล่าวนะครับโดดเด่นมากๆนะ โดดเด่นมากๆนะครับมีความสำเร็จในสิ่งที่ผมได้พูดถึงตรงนี้เลย เนี่ยดาวย้ายเยอะๆช่วงเนี้ยข่าวดีเรื่องอะไรนะครับชาวลัคนาราศีพิจิก นะข่าวดีเรื่องอะไรข่าวดีในเรื่องของ นะครับได้รถได้ซื้อรถนะครับบางคนเปลี่ยนที่อยู่อาศัยหรือได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ นะฮะอืม น้ำพริกกุ้งคั่วบอกว่าเปลี่ยนผัวใหม่ เอาที่สบายใจนะคะอืมนะเอาที่หนูสบายใจเลย นะฮะเอออ่าเปลี่ยนงานใหม่ด้วยใช่ใช่ นะ นะใช่ นะอืม นะคะ นะครับนี่คือนะฮะดาวย้ายเยอะๆช่วงนี้ข่าวดีเรื่องใดสำหรับลัคนาราศีพิจิก นะฟังชัดเจนนะคะดาวย้ายเยอะๆช่วงนี้ข่าวดีเรื่องอะไร นะตอบให้ไปแล้วนะคะ นะพิจิกนะ นะมีใครพิจิกบ้างอืม เปลี่ยนผัวใหม่ อะไรวะเปลี่ยนผัวใหม่ อะไรไม่อ่านไม่ชัดเลย มันจะเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนเถอะนะเอาที่สบายใจอ่ะ เปลี่ยนผัวใหม่เลิศสุดอืม เคยถามผัวเขาบ้างไหม นะบางทีเขาก็อยากจะเปลี่ยนเมียใหม่เหมือนกันนะแต่เขาไม่กล้าพูด นะเออ นะฮะอืม นะ นะฮะ หัวล้อหัวล้อหัวล้อกันใหญ่เอาจริงๆนะเห็นพิมพ์มาเนี่ยเปลี่ยนผัวใหม่ผัวใหม่ ไปถามเขาดูเดี๋ยวลึกๆเขาอาจจะอยากเปลี่ยนเมียใหม่บ้างก็ได้แต่เขาไม่อยากพูด นะอืม นะฮะอย่างเงี้ย อืม นะเออนะฮะ พูดเถิดคารออยู่ไปบอกเขาเลย น้ำพริกกุ้งคั่วไปบอกผัวเลยบอกมึงอยากเปลี่ยนเมียใหม่ไหม เออใจถึงพอปะล่ะ นะเออนะฮะอืม น่าจะมีคนคอยแอบฟังเสียงอาจารย์หมิงเข้าห้องน้ำค่ะคงไม่ใช่ใครแอบฟังหรอกน่าจะมีหนูคนเดียวนั่นแหละ มีน้องนาวานั่นแหละ ชอบบูลลี่ผมไม่เรื่องเข้าห้องน้ำเรื่องไปฉี่อะไรเนี่ยชอบนัก อืมคงจะมีหนูคนเดียวนั่นแหละไม่ได้มีคนอื่นหรอกค่ะ นะ อืม อย่าให้ได้พูดอย่าให้ได้พูดนาวานาวาเนี่ย อืม นะฮะเออ นะ ต่อไป
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล